ถ้าเราจะซื้อบ้านที่กรุงเทพแต่มีการจดทะเบียนสมรสกับต่างชาติ เราต้องให้สามีเซ็นด้วยหรอคะ เราไม่สามารถซื้อเองเป็นชื่อเราคนเดียวได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ถ้าเกิดในกรณีของผู้ถามนะคะ หมายถึงว่าจดทะเบียนสมรสนะคะ เป็นใบสมรสไทยนะ บางคนจดแค่ของต่างชาติ อันเนี้ย ถือว่าไม่ได้อยู่ในกฎหมายไทย แต่เมื่อไหร่นะคะ ที่คุณจดทะเบียนสมรสไทยหรืออัพคอ122นะคะ อันนี้อยู่ในกฎหมายไทยแน่นอนค่ะ ในเงื่อนไขนะคะ ในการที่จะซื้อบ้าน ซื้ออสังหา ซื้อคอนโด ซื้อที่ดิน ซื้อบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ในการโอนโฉนดนะคะ กับสำนักงานกรมที่ดินนั้นนะคะ วันที่โอนเนี่ยหรือวันที่เราจะซื้อเนี่ยซื้อเงินสดซื้อแบบไหนก็ตามนะคะ วันที่โอนเนี่ยที่มันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเนี่ยสำนักงานกรมที่ดินบอกว่า คุณจะต้องให้สามีต่างชาติอะค่ะมาเซ็นยินยอมว่าทรัพย์สินกรรมสิทธิ์เนี้ยมันจะเป็นแค่ของภรรยาคนไทยเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ทรัพย์สินอันเนี้ย สามีอ่ะหรือชาวต่างชาติอ่ะจะไม่มีส่วนนะคะถือครอง เขาถึงจะโอนให้นะคะ ในกฎหมายไทยอันนี้คือเขาป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้ต่างชาตินะคะเข้ามาถือครองทรัพย์สินนะคะ ของคนไทยว่าอย่างนั้นเถอะดังนั้นนะคะมาดามตอบให้แล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ได้จดทะเบียนสมรสหรืออัพคอ122กับชาวต่างชาติ วันที่โอนกรรมสิทธิ์กับสำนักงานกรมที่ดิน สามีต้องมาเซ็นร่วมด้วยค่ะ ถ้าสามีใครไม่มานะคะ ก็จะโอนไม่ได้ค่ะ